สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้รับชมผ่านทางช่อง JusTube นะคะ วันนี้พบกับดิฉันทนายปิมวิสาค่ะ และพบกับทนายแหม่มนะคะ
ค่ะค่ะ
วันนี้นะคะในช่วงเทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะคะ เราเลยอยากจะมาพูดประเด็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย และยังเกี่ยวกับความรักด้วยค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ อาจจะเคยมีความรักมาบ้างนะคะ
โอ้ย
หลายๆคนเนี่ยต้องเคยผ่านประสบการณ์การมีความรัก อาจจะไปแอบชอบใครหรือกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ค่ะ ยิ่งช่วงแบบนี้นะคะ มันก็ยังมีกฎหมายที่ออกมาใหม่ค่ะพี่แหม่มก็เกี่ยวข้องกับประเด็นความรัก และมีการจดทะเบียนสมรสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงกับประเด็นปัญหากฎหมายนะคะ อยากจะสอบถามพี่แหม่มก่อนว่าพี่แหม่มเนี่ยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องความรักคะ มีความรักหรือเปล่าพี่แหม่มช่วงนี้
อ๋อมีค่ะปานนี้แล้วค่ะก็คือพี่มองว่าความรักอะไรเป็นสิ่งสวยงามหลากหลายนะคะทั้งว่ารักพ่อแม่รักพี่น้องคู่สมรสหมากับแมวแมวกับหมาสัตว์เลี้ยงของเราเราก็มีความรักให้นะคะความรักก็มีหลายรูปแบบนะคะทั้งหญิงกับหญิงชายกับชายก็ก็ถือเป็นความรักนะคะตรงนี้
ค่ะ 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 แปลว่าพี่แหม่มมองว่าความรักเนี่ยเกิดได้กับทุกเพศทุกสถานะเลยไม่ใช่แค่คนสัตว์ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
ทุกเพศทุกวัย ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วความรักเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับประเด็นกฎหมายได้ยังไงอะคะ
กฎหมาย คือณปัจจุบันนะคะที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะก็จะมีพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลแพ่ง และพาณิชย์ฉบับที่ยี่สิบสี่นะคะพศสองห้าหกแปดเนี่ยก็คือกฎหมายกรสมรสเท่าเทียมนะคะซึ่งซึ่งมีผลบังคับแล้วนะวันที่ยี่สิบสามมกราคมหกแปดที่ผ่านมาก็คือสามารถที่จะให้ชายกับชายสมรสหรือหญิงกับหญิงก็สามารถสมรสกันได้ด้วยตาม
ค่ะ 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 เดิมทีเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะเหมือนอนุญาตแค่เฉพาะคนที่เป็นชายกับหญิงเท่านั้นที่สมรสกันได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอแก้ไขเขาก็จะมาแต่เมื่อก่อนใช้คำว่าชายหญิง
ค่ะ
สามีภรรยาอ่ะก็มาแก้เป็นอ่ะคู่สมรสก็คือชายก็ชายก็ได้หญิงก็หญิงก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องอายุ
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งเมื่อก่อนกฎหมายเดิมว่าสิบเจ็ดปีบริบูรณ์สามารถจะมั่นหรือสมรสได้ก็แก้มาเป็นสิบแปดบริบูรณ์
ค่ะ สิบแปด ปีผู้เยาว์ก็
อ่าก็ต้องรับถ้า
สามารถสมรสได้
ใช่แต่ผู้เยาว์ก็ต้องขอความยินยอมกับ
ค่ะ
อ่าถ้ามีพ่อแม่นะคะ อ่าหรือมีพ่อหรือแม่หรือถ้าไม่มีอ่ะเขาก็ต้องมีผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีผู้ปกครองอาจจะมีเป็นบุตรบุญธรรมของใครก็ได้อันนี้ก็ต้องให้ความยินยอมด้วย
ค่ะ อ๋อแปลว่าในการจดทะเบียนสมรสเนี่ยกรณีต่างเพศค่ะก็มีหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ มือเหมือนกันหมดเลย
ไว้เหมือนกับกรณีชายหญิงสมรสกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่แก้ไข
แต่มีเรื่องของอายุของผู้เยาว์ที่เพิ่มขึ้นจาก
ที่เพิ่มขึ้น
สิบเจ็ด
อ่า
มาเป็น สิบแปด
ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายทั้งสอง
อ๋อ แล้วพี่แหม่มมองว่ากฎหมายฉบับนี้มีข้อดียังไงบ้างคะ
ข้อดีนะคะก็คือตอนนี้อย่างที่เราทราบกันว่า ชายกับชายหญิงกับหญิงหรือไงสามารถแล้วก็อยู่กินกันแต่กฎหมายไม่คุ้มครองเขาอ่ะเขาทำมาหาได้ร่วมกันเขาไม่มีสิทธิ์ไม่ต้องไปใช้หุ้นส่วนถ้าคุณจดทะเบียนกันได้กฎหมายตัวนี้ผ่านมาเขาก็ทำตัวเหมือนเขาเป็นคู่สมรส
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้ได้เลยรับมรดกก็ได้
อืม
นะคะให้ความยินยอมในการรักษาพยาบาล
ค่ะ
นะคะแล้วก็อ่าเรื่องสวัสดิการต่างๆที่เขาจะได้รับเหมือนคู่สมรสเลยเหมือนกับชายหญิงเลยตรงนี้
ค่ะ อ๋ออย่างนี้ต่อไปจะไปจดทะเบียนโอนที่ดินเนี่ยก็ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกันที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายนี้ด้วย
อ่าได้ปกติใช่
ค่ะ
คือสิทธิเขาจะเท่ากันเลยอ่ะ มันคุ้มครองซึ่งเราส่วนมากนะณปัจจุบันก็ต้องการอย่างส่วนเนี้ย
อ๋อ
ซึ่งกฎหมายก็โอเคละ
มาคุ้มครองคู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกันให้มีสิทธิ์เหมือนกับคู่สมรสต่างเพศกัน
ใช่ใช่ คนในเพศเดียวกัน
ก็เป็นเรื่องข้อดีที่เปิดกว้างไปในสังคมทุกวันนี้
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วในกฎหมายฉบับนี้ค่ะ มีข้อสังเกตอะไรบ้างไหมคะพี่แหม่ม
เออแต่ข้อกฎหมายฉบับนี้จะไม่ใช้กับกฎหมายอิสลามนะที่จังหวัดภาคใต้หรือว่าที่ใช้นะว่านั่นเขาเป็นประเพณีจารีตนะคะเขาปฏิบัติมาซึ่งกฎหมายตัวนี้ก็ใช้เฉพาะ
ค่ะ
กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไป
หมายความว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะไม่อยู่ภายใต้บังคับกฎหมายฉบับนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ไม่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ นอกจากเรื่องทั้งของส่วนที่เอ่อเราเรามีกฎหมายฉบับใหม่และที่เปิดกว้างความเท่าเทียมกันมีสิทธิ์ยังไงมีข้อดียังไงมีข้อสังเกตยังไงแล้วเนี่ยมีหลักเกณฑ์อะไรที่เป็นข้อพิจารณาสำคัญอีกไหมคะในกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
ค่ะ เอ่อข้อสังเกตเพิ่มเติมเหรอคะก็อย่างที่บอกอ่ะถ้าเราไปจดปกติแล้วก็ชายหญิงไปจดเอาทะเบียนเอาเขาเรียกอะไรบัตรประชาชนเราไปว่าระบุนะคะอาจจะถ้าจะต้องการจะย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือยังไงก็เอาทะเบียนบ้านไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จดได้ทุกเขตสมมติเราอยู่บางรักเราจะไปจดบางพีสามารถจดได้หมด
อ๋อจดได้ทุกเขตทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าที่ไหน
ทั่ว ใช่ อ่าแต่ต้องมีพยานสองคน
ต้องมีพยานสองคน
อ่า
แล้วนายทะเบียนเนี่ยเป็นพยานได้ไหมคะ
ไม่ได้นะเพราะในทะเบียนผมมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเขาไม่สามารถเข้ามาเกี่ยวข้องได้ถ้าเป็นต่างชาติก็ต้องเอาหนังสือยินยอมกับ
ค่ะ
สถานทูตมาก่อนว่าเขาไม่เคยมีคู่สมรสเดิม
ค่ะ
เนี่ยถ้าสังเกตก็คือไม่มีคู่สมรสเดิมก็คือไม่เคยมีการจดทะเบียนสมรสกันก่อน
ค่ะ ค่ะ จะมาอาศัยช่องว่างกฎหมายใหม่ทั้งที่มีคู่สมรสอยู่แล้วเคยจดทะเบียนสมรสไปก่อนแล้วมาจดทะเบียนสมรสซ้อน
อ่า อ่า อ่านั้นมีความผิดอยู่แล้วไม่ได้หรือว่ามาจดด้วยเพราะวิกลจริตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไร้ความสามารถนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ เหมือนกับกรณีของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เดิมกรณีชายหญิงใช่ไหมคะ
เหมือนเปียบเลย ค่ะซึ่งถ้ากรณีอีกอย่างหนึ่งก็คือหญิงเนี่ยถ้า กฎหมายเดิมก็คือเขาต้องเลิกลาหรือไม่ภายในสามร้อยสิบวันเพราะเป็นการตั้งครรภ์นะคะเขาอาจจะต้องเช็คก่อนหรือมีใบรับรองแม่ว่านะเขามาจดเนี่ยเขาไม่ได้มีการตั้งครรภ์มาก่อนตรงนี้อาจจะต้องมีใบรับรองแพทย์มาแสดง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อพี่แหม่มคะแต่ว่าทำไมยังจะต้องมีใบรับรองแพทย์มาแสดงอีกคะว่าไม่ได้ตั้งครรภ์ทั้งที่บางทีผู้หญิงเนี่ยเขาก็อาจจะไปสมรสกับผู้หญิงด้วยกันก็ไม่ได้มีปัญหาเนี่ยคะว่าเด็กจะเป็นลูกใครก็ชัดเจนว่าเป็นลูกของสามีคนเก่า
อ่าก็เป็นสามีคนเก่าแต่เพื่อรับรองสิทธิของเด็กที่เกิดมาไงเขาสามารถที่จะไปใช้
ค่ะ ค่ะ
สิทธิประโยชน์ของครอบครัวพ่อเขาที่แท้จริงได้
อ๋อเป็นหลักฐานรับรองไว
ใช่เขาอาจจะมีสิทธิ์ในกองมรดกของพ่อเขาที่ที่เลิกกับแม่เขาตรงเนี้ย
้ ค่ะ อืมแล้วแบบนี้นะคะพี่แหม่มยังเหมือนว่ามีข้อกังวลอะไรที่คนที่ไปจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาจะต้องแบบ กังวลอีกไหมคะหรือมีอะไรที่พี่แหม่มอยากจะแนะนำเป็นพิเศษอีก
เออแล้ว มันจะมีอีกเรื่องนึงก็คือผู้รับรองบุตรบุตรบุญธรรม
บุตรบุญธรรม
อ่าบุตรบุญธรรมของเราเราอาจจะเปลี่ยนฐานะ
ค่ะ
จดกันปุ๊บความเป็นบุตรบุญธรรมก็
สิ้นสุดลง
ใช่ก็ถือว่าเป็นใช้สิทธิ์ใหม่ตรงนี้อ่า
อ๋อ เหมือนหลักเกณฑ์คล้ายๆกรณีคู่สมรสชายหญิงที่เดิมทีเขาเป็นผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมมาก่อนแต่คราวเนี้ยพอเปลี่ยนสถานะเหมือนว่าเป็นชายชายหรือหญิงหญิงที่เคยเป็นผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมแล้วต่อมาเขาอยากจะจดทะเบียนสมรสกัน
อ่า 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 ค่ะ การเขาก็สามารถทำได้
อ๋อแม้ว่ากฎหมายจะห้ามไว้ทำไม่ได้แต่ถือว่าให้สถานะ
อ่า มันเปลี่ยนไป
ของผู้รับกับบุตรบุญธรรมสิ้นสุดลงใช่ไหมคะ
อ่า และอย่างที่พูดว่าหญิงหญิงชายชายซึ่งเขาอาจจะไม่สามารถมีลูกได้อย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะไปอ่ารับบุตรธรรมมา
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองคนก็ต้องให้ความยินยอมเหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งมันก็เหมือนกันเดิมเหมือนแล้วก็ต้องให้คู่สมรสยินยอมเพียงแต่ว่าเขายินยอมเพื่อเป็นทั้งของทั้งสองคนเลยกับยินยอมภายในฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่ทีนี้ก็คือโอเคเขาก็ถือว่าเขารับรองบุตรบุญธรรมแต่กรณีเขาไม่สามารถที่จะมีบุตรได้หรือในอนาคตอาจจะมีกฎหมายอื่นที่แบบเออแก้ไขตรงนี้เพื่อเพื่อจะได้รองรับค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเหมือนว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เราก็เป็นผู้นำนะคะ โปรโมทประเทศไทยของเราด้วยว่าต่างชาติเขาอาจจะมาจดของเราถามว่าได้ไหมก็ได้
อ๋อ เหมือนยอมรับเปิดกว้างแล้วว่าสามารถจดทะเบียนสมรสด้วยกันได้ถ้าเป็นเพศเดียวกันเนี่ยก็มาจดที่ประเทศไทยได้เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เปิดกว้าง อืม ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายเนี่ยพี่แหม่มเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากท่านที่กำลังวางแผนจะไปจดทะเบียนสมรสกันบ้างไหมคะสำหรับคนที่เป็นคู่รักเพศเดียวกัน
เออก็อยากจะเอ่อแนะนำเนาะว่าต้องศึกษาดูใจกันให้ดีๆนะเพราะว่าจดไปแล้วมันก็มีผลผูกพันกันเลยขนาดชายกับหญิงบางทีก็ต้องมีปัญหามา เลิกลากันต้องฟ้องอย่างให้วุ่นวายทีนี้ปัดปัญหาก็คือคุณต้องเข้าใจกันเข้าใจหลักข้อกฎหมายแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวเพื่อตัดปัญหาตรงนี้ไปต้องดูดูหลักเกณฑ์เป็นเป็นเอ่อเป็นหลักด้วยค่ะ
อ๋อหลักเกณฑ์ตามกฎหมายนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมีมีคำถามอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่แหม่มก่อนที่เราจะจบรายการลงนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะได้ได้ค่ะ
สงสัยว่าถ้าเกิดเขามีปัญหาเรื่องการแบ่งทรัพย์สินอย่างเงี้ยแล้วเขาอยากจะทำสัญญาก่อนสมรสกรณีที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยเขาทำสัญญาก่อนสมรสได้ไหมคะ
อืม คือทำได้หมดมันแค่แก้ไข คำเรียก
ค่ะ
จากชายกับหญิงหญิงกับชายเนี่ยก็เป็นคู่สมรส
ค่ะ
และแก้ไขเรื่องอายุ
ค่ะ
ส่วนทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
หลักเกณฑ์เหมือนกันหมดเลย
อ่าอย่างของมั่นผู้ให้กับผู้รับมันก็เหมือนเดิมกันเพียงแต่ว่าชายใดให้หญิงใช่ไหมมันก็เป็นอ่ะอันนี้เป็นดู
ค่ะ ผู้ให้ของมั่นกับผู้รับของมั่นแทนแต่สิทธิ์หลาย
ใช่ ค่ะ
ๆ ประการสิ่งที่ตามมาเหมือนกับคู่สมรสชายหญิง
เหมือน ใครมาทำละเมิดคู่สมรสเราอะไรก็สามารถ
จะเรียกค่าทดแทนค่าเสียหายอะไรได้ตามกฎหมายเลย
ได้ ได้ได้หมดได้หมดค่ะ ได้
โอ้วันนี้นะคะก็ถือว่า <laughs> เราได้รับฟังข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับประเด็นความรักกับข้อกฎหมายไปเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งในส่วนของกฎหมายฉบับใหม่หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่จริงๆแล้วไม่ได้ชื่อกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ค่ะ ใช
แต่ชื่อว่าพอพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่เท่าไหร่นะคะ
่ แก้ไขเพิ่มเติม ใช่ อ่ายี่สิบสี่ค่ะอ่า
ค่ะ แล้วก็ ยังมีทั้งในส่วนของข้อดีของกฎหมายฉบับนี้ หลักเกณฑ์ต่างๆ ที่กฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดเอาไว้ หรือข้อสังเกตบางประการอย่างเช่น คนที่เขาเป็นคนนับถือศาสนาอิสลามค่ะ จะไม่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยังมีเรื่องของเอกสารที่คู่สมรสจะต้องเตรียมไปค่ะ คนที่จะไปจดทะเบียนเป็นคู่สมรสต้องเตรียมไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ อ่า
แล้วก็จดทะเบียนสมรสได้ทั่วประเทศไทยเลยที่สำนักงานเขตหรือว่าที่อำเภอใช่ไหมคะ
ได้หมดค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ประเด็นสำคัญเนี่ยคือการที่เราได้เห็นปรากฏการณ์สำคัญในประเทศไทยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อี พี ถัดไปเราจะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นไหนเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามผ่านทาง Facebook ของศูนย์นิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ หรือช่อง YouTube JusTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ